ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลาง
พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่ลุงกำนันได้นำพี่น้อง ออกเดินในกรุงเทพมหานครเพื่อชักชวนพี่น้องประชาชน ร่วมเดินขบวนใหญ่ในวันที่ 29 มีนาคม ใครได้ออกไปเดินร่วมกับลุงกำนัน2 วันนี้บ้างช่วยส่งเสียงหน่อยครับ อย่างน้อยๆครับ2 วันที่ผ่านมา ได้ตบหน้าคนในรัฐบาลอย่างรุนแรง เราเริ่มเดินขบวนออกจากเวทีสวนลุมตั้งแถวกันที่หน้าลานพระรูป รัฐบาลดูถูกมาตลอดครับ บอกว่าลุงกำนันถอยมาอยู่ในสวนลุม เหลือคนชุมนุมไม่ถึง500 คนรัฐบาลพูดอย่างนี้มาเกือบเดือนเลยครับ แต่ปรากฏว่าแถวขบวนของเราทั้ง2 วัน ที่เดินออกจากสวนลุมทั้งเมื่อวานและวันนี้ทั้ง2 วันพี่น้องออกจากสวนลุมไม่น้อยกว่าวันละ 10,000 คนครับพี่น้องครับ ออกไปด้วยความร่าเริงคึกคักและก็มีชีวิตชีวา ตลอดเส้นทางที่เราร่วมกันเดินไป ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ มีพี่น้องออกมาให้กำลังใจตลอดทางครับ และก็เป็นเรื่องประหลาดครับ คือเราตั้งใจออกไปเดินชักชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมรณรงค์ในวันที่ 29 คือวันเสาร์นี้ แต่ปรากฏว่าระหว่างการเดินรณรงค์2 วันครับกลับมีพี่น้องประชาชน นำเงินมาบริจาคให้ลุงสุเทพเพื่อโค่นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทุกวันครับพี่น้อง มีการเดินที่เดียวในโลกครับ เดินไปแล้วมีประชาชนชูสตางค์แบงค์20แบงค์ร้อยแบงค์พัน มาจำนวนมากมายรอต้อนรับขบวนประชาชน ไม่มีที่ไหนนะครับที่มีการเดินขบวนและคนบริจาคตลอดทางหนักยิ่งกว่าขบวนผ้าป่าสิครับทั้ง2 วันที่ผ่านมา แสดงเห็นครับว่า พี่น้องประชาชน ยังพร้อมจะยืนหยัดต่อสู้กับมวลมหาประชาชนในการจัดการกับระบอบทักษิณให้สิ้นไปจากประเทศไทย และที่สำคัญครับ2 วันในการร่วมเดินรณรงค์ครั้งนี้ นอกจากพี่น้องประชาชนได้ความร่วมมือแล้วการเดินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นระเบียบสงบ สันติจริงๆครับ เป็นการชุมนุมสันติปราศจากอาวุธ และก็มีความพร้อมเพรียง เพื่อนเพื่อนน้องๆที่เป็นกาดครับได้เข้าดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน มีทั้งหน่วยมอเตอร์ไซค์ที่ตระเวนนำหน้าไปก่อนดูแลเส้นทางเพื่อให้เกิดความสะดวกในการเดิน และต้องขอขอบคุณครับ พี่น้องทหารที่ตั้งค่ายบังเกอร์อยู่เป็นระยะระยะเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนครับ และต้องฝากขอบคุณครับ2 วันนี้ เราได้รับความร่วมมือจากตำรวจดีครับ ในกองบังคับการนครบาล 5และนครบาล 6ได้ส่งสายสืบทั้งนครบาล 5และนครบาล 6ตระเวนเส้นทางสำรวจความเรียบร้อยก่อนขบวนไปถึงทั้ง2 วันปรบมือให้กับตำรวจดีนะครับ พี่น้องครับ ที่เราเดินรณรงค์กันวันนี้ เพราะวันที่ 29 เราก็จะยืนยันครับว่า เราจะปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง พี่น้องที่ร่วมในการต่อสู้มานาน พี่น้องที่ติดตามข่าวคราวอยู่ที่บ้านอยู่ในต่างประเทศหลายคนก็เริ่มลืมกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นระยะระยะ หลายคนก็มักจะตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะจบ หลายคนก็มักจะนึกว่าจะเหนื่อยกันหรือเปล่า พี่น้องครับพวกผมในฐานะคนที่เป็นแกนนำไม่มีสิทธิ์เอ่ยคำว่าเหนื่อย เพราะอย่างน้อยๆการต่อสู้ครั้งนี้มีคนที่ประชาชนรู้จักและจะกล่าวชื่อไปอีกนานก็คือบรรดาแกนนำทั้งหมด แต่มี คนที่นิรนามและเข้าร่วมในการต่อสู้คือพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ที่นี่และเดินขบวนทุกคันไม่มีใครรู้จักชื่อแต่จะต้องจดจำไว้ในใจตัวเองตลอดไปครับ ขณะนี้ อยู่ในสถานการณ์ของการเลือกตั้ง เราเริ่มรณรงค์ต่อสู้ตั้งแต่คัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมของรัฐบาลที่ออกกฎหมายให้กับตัวเอง เราสู้จนกระทั่งรัฐบาลยุบสภา เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมและต้องจัดการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นภายใน 60 วัน เราต่อสู้ยืนยันว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง เพราะการเลือกตั้งในระบบนี้ ในระบบทักษิณแน่นอนระบบทักษิณมันก็จะเอาชนะ นางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเงินทองที่มันมีมากมายกลไกอำนาจรัฐที่เป็นของมันย่อมทำให้มันชนะการเลือกตั้งและเรายอมไม่ได้ ที่ยอมไม่ได้ ถ้ามันชนะเลือกตั้งเมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาอ้างกับสังคมประชาชนสังคมไทยและสังคมโลก ว่าเห็นไหม คนไทยเห็นด้วยกับมัน เพราะฉะนั้นที่มันนิรโทษกรรมจะยกโทษให้พี่ชายและคืนเงินพี่ชายที่โกงมานั้นมันก็จะเป็นความถูกต้องเรายอมรับรองความถูกต้องให้รัฐบาลชั่วไม่ได้เด็ดขาด และการต่อสู้ในการที่จะให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งสุดท้ายครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัย ให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ตั้งแต่ศาลพิพากษาว่าเป็นโมฆะ จะมีการเลือกตั้งใหม่เมื่อไร ไม่มีกฎหมายกำหนดระยะเวลาแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กกต.หรือพรรคการเมืองจะตกลงเลือกตั้งเมื่อไรไม่มีใครกำหนดจะ1 ปี 2 ปีหรือ160 วัน180 วันทำได้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ แล้วสังคมจะมามัวนั่งนับถอยหลังอยู่ทำไม ทำไมไม่เริ่มต้นปฏิรูปการเมือง เพื่อเข้าสู่ระบบการเมืองที่ดี มาวันนี้ครับ สิ่งที่อยากให้พี่น้องจับตามองในระบบประชาธิปไตย หลังจากรัฐบาลยุบสภาไปแล้ว เรามีรัฐบาลรักษาการรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งเราไม่เคยถือว่าเป็นรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะมันปฏิเสธคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้คือรัฐบาลเถื่อนในสายตาประชาชน เมื่อไม่มีสภาผู้แทนที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบ ในระบอบประชาธิปไตย คนที่จะตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ อำนาจของรัฐบาลก็คือสภา วันที่รัฐบาลยุบสภาทิ้งไปเสียแล้ว ก็จะเหลือองค์กรในรัฐธรรมนูญซึ่งจะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาลอยู่ 3-4 องค์กร องค์กรแรกที่จะทำการตรวจสอบก็คือองค์กรศาลยุติธรรมจะทำหน้าที่ตรวจสอบ องค์กรที่สองก็คือก่อนที่ทุกคดีจะไปถึงศาลยุติธรรม จะเริ่มต้นจากกระบวนการยุติธรรมเริ่มต้น กระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นก็อยู่ที่ตำรวจพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการจะเป็นคนรวบรวมเรื่องราวเพื่อส่งฟ้องต่อศาลยุติธรรม แต่ประชาชนทราบดีครับ ภายใต้ระบบทักษิณ ตำรวจพนักงานสอบสวนเป็นเครื่องมือของระบอบทักษิณ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะกี่เรื่อง กรณีการลอบทำร้ายลอบกัดประชาชนที่ชุมนุมโดยสงบ มีประชาชนล้มตายไปเกือบ20 คน บาดเจ็บ700 กว่าคน ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีก20 กว่าคนไม่เคยมีการติดตามจับกุมคนร้ายได้แม้แต่คนเดียวครับ กระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นไม่ทำงาน แต่ศาลยุติธรรมยังทำงานอยู่ วันที่รัฐบาลเริ่มใช้อำนาจรัฐบาลที่ไม่ถูกต้อง ในการประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน อ้างความวุ่นวายและฉุกเฉินเพื่อกดดันมวลมหาประชาชนที่ชุมนุมห้ามชุมนุมห้ามใช้บริการห้ามพักผ่อนห้ามทุกสิ่งทุกอย่างและตั้งใจจะสลายการชุมนุม ปรากฏว่ามวลมหาประชาชน ได้มอบหมายให้คุณถาวรเสนเนียมไปยื่นฟ้องต่อศาลแพ่ง สุดท้ายกระบวนการยุติธรรมศาลก็เริ่มทำงาน ศาลแพ่งมีคำวินิจฉัย ห้ามไม่ให้รัฐบาลปฏิบัติการก้าวเรื่องในเรื่องการชุมนุมของประชาชนเพราะประชาชนชุมนุมโดยชอบด้วยกฎหมายครับ ศาลแพ่งวินิจฉัย คุ้มครองประชาชน สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มีการยิงปืนใส่ศาลแพ่ง มีการใช้อาวุธ M79 ยิงเข้าใส่ศาลแพ่งเพราะไม่พอใจขบวนการยุติธรรมที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน มันเตรียมออกหมายจับประชาชนกลุ่มคนที่ขึ้นปราศัยบนเวที ไปขออนุญาตต่อศาลอาญา ปรากฏว่าศาลอาญาไม่อนุญาตออกหมายจับให้มัน มันจึงได้วางระเบิดศาลอาญา พี่น้องครับ เมื่อไม่มีสภาตรวจสอบ มันก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยกระบวนการยุติธรรม เมื่อกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการเป็นขี้ข้าระบบทักษิณแต่ศาลแพ่งศาลอาญาศาลยุติธรรมไม่เคยสยบต่อเผด็จการทรราชใดๆทั้งสิ้นพี่น้องครับ นอกจากศาลแพ่งศาลอาญา องค์กรอิสระก็เริ่มทำงานอย่างขมีขมัน กกต.ที่เป็นองค์กรอิสระ เสนอกับรัฐบาลตั้งแต่เบื้องต้น ว่าเมื่อรับสมัครไม่ครบยังขาดอยู่อีก28เขต เลือกตั้ง2 กุมภาเสร็จสิ้นก็ไม่สามารถเปิดสภาผู้แทนราษฎรได้ ต้องใช้เงินในการเลือกตั้ง 3,800 กว่าล้านบาท กกต.ถึงได้บอกรัฐบาลเลื่อนการเลือกตั้งไปก่อนเพื่อประหยัดเงิน ปรากฏว่ารัฐบาลดื้อด้าน ตัดสินใจสั่งให้กกต.เดินหน้าเลือกตั้งทั้งที่รู้ว่าเลือกตั้งแล้วไม่เสร็จสุดท้ายกลายเป็นการเลือกตั้งโมฆะพี่น้องครับ ไม่มีความรับผิดชอบจากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์แม้แต่คำเดียว เงิน 3,800 กว่าล้านละลายหายไปกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพราะการตัดสินใจของรัฐบาลอยากหวังชนะเลือกตั้ง ไม่มีความรับผิดชอบแม้แต่นิดเดียวที่จะแสดงออก อย่าไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากคนแบบนางสาวยิ่งลักษณ์และรัฐบาลในระบบทักษิณเด็ดขาดพี่น้องครับ เพราะรัฐบาลนี้ ไม่เคยถือมาตรฐานในระบอบประชาธิปไตยในเรื่องความรับผิดชอบแม้แต่นิดเดียว นอกจากกระบวนการกกต.ที่พยายามแสดงความเห็นจากรัฐบาล องค์กรอิสระแบบปปช.ก็เริ่มสอบสวนเรื่องราวทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาล เรื่องราวทุจริตที่ประชาชนทั้งประเทศและคนทั้งโลกรับไม่ได้ครับ ก็คือการโกงคนที่จนที่สุดในประเทศโกงชาวนาแสนกว่าล้านบาทครับพี่น้อง ปปช.สั่งให้นางสาวยิ่งลักษณ์ ไปยื่นคำให้การแก้ข้อกล่าวหา เพราะปปช.เขาตั้งข้อกล่าวหาแล้วว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ทุจริตในฐานะนายกรัฐมนตรีในเรื่องโครงการรับจำนำข้าว นางสาวยิ่งลักษณ์พยายามเลื่อนคำให้การไปเป็นระยะระยะเพื่อยืดเวลาหายใจของการเป็นรัฐบาล ยืดไปจนครั้งสุดท้ายพี่น้องครับกปปช.ก็วินิจฉัยครับว่าภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องไปยื่นข้อแก้ข้อกล่าวหาที่ปปช.แก้เสร็จแล้ว ถ้าปปช.เชื่อก็จะหลุดพ้นข้อกล่าวหา แต่ถ้าแก้เสร็จแล้วหรือไม่ยอมไปแก้ข้อกล่าวหาปปช.เชื่อว่าทุจริตปปช.เขาก็จะชี้มูลว่าทุจริตและโดยวันนั้นต้องหยุดทำหน้าที่นายกทันทีครับพี่น้อง พอองค์กรอิสระเริ่มขับเคลื่อน คนเริ่มร้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ก่อนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันเดียว ไอ้หมาลอบกัดคนของระบอบทักษิณ ใช้ปืน M79 ยิงเข้าใส่บ้านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อกดดันให้ศาลกลัวมัน มีที่ไหนในโลกครับพี่น้องครับ เป็นรัฐบาลมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนทั้งประเทศ ออกกฎหมายออกพระราชกำหนดมาบังคับใช้กับประชาชนทั้งประเทศมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยทั้งประเทศ ยิงศาลแพ่ง ยิงศาลอาญา ยิงปปช.ข่มขู่กกต.ยิงบ้านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม้แต่หมาตัวเดียวมันยังจับไม่ได้ครับพี่น้องครับ วันนี้ เราจำเป็นต้องระดมพี่น้องประชาชนทั้งประเทศออกมาเถอะครับพี่น้อง ไม่มีสิทธิ์เบื่อไม่มีสิทธิ์เหนื่อยทำเสียตั้งแต่วันนี้ ดีกว่าวันข้างหน้าเราจะไม่เหลือผืนแผ่นดินนี้ตกทอดให้กับลูกหลาน ติดธงชาติออกมาจากบ้าน มวลมหาประชาชนถูกธงชาติเดินไปข้างหน้า เราทูธงชาติซึ่งเป็นธงไตรรงค์ สามสีที่บนปรากฏอยู่บนธงชาติเป็นความหมายของมวลมหาประชาชนที่เราจะปกป้องไว้ซึ่งสามสีในธงชาติ สีแดง หมายถึงชาติ ชาติหมายถึงมวลมหาประชาชนที่รวมตัวกันอยู่ในราชอาณาจักรนี้ เราจะปกป้องดูแลมวลมหาประชาชนไม่ว่าคนยากคนจนคนยากไร้คนลำบากหรือคนมีทั้งหมดในประเทศนี้จะต้องอยู่กันด้วยความเสมอภาคภายใต้กฎหมายเดียวกันครับพี่น้อง ชาติที่ประกอบด้วยประชาชน กลับถูกรัฐบาลระบบทักษิณโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน จนแม้แต่ชาวนาต้องผูกคอตายไป10 กว่าคนแล้วครับไอ้นี่โกงชาติครับพี่น้องครับ สีขาว หมายถึงศาสนา เรามากันทั้งหมด เพื่อปกป้องชาติปกป้องศาสนา ปกป้องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เมื่อวานนี้ วันที่ปปช.เริ่มกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อจะดำเนินการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ ปรากฏว่ามันได้ส่งสมุนบริวาร ไปปิดล้อมการทำงานของปปช.เพื่อหวังจะกดดันไม่ให้ปปช.ได้ทำงานและจะต้องไม่ชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ มันหนีกระบวนการตรวจสอบทุกอย่าง หนีกระบวนการตรวจสอบในสภาลักหลับด้วยเสียงข้างมากออกกฎหมายรับใช้โจร มันหนีการตรวจสอบโดยศาลแพ่งศาลอาญาและศาลรัฐธรรมนูญ มันหนีการตรวจสอบองค์กรอิสระแบบปปช.และที่เลวร้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เป็นภาพที่ปรากฏแก่สายตาประชาชนทั่วประเทศ วันที่เราเดินขบวนมันขว้างระเบิดใส่ พฤติกรรมอย่างนี้เขาเรียกว่าหมาลอบกัด คนคนเดียว ถ้าถูกเพื่อนเป็นสิบเป็นร้อย รุมซ้อม เขาเรียกว่าพฤติกรรมหมาหมู่ทำลายคน แต่เหตุการณ์เมื่อวานที่พระภิกษุสงฆ์เดินผ่านการชุมนุมของขี้ข้าระบบทักษิณ ไอ้ขี้ข้ามันรุมทำร้ายพระเป็นสิบเป็นร้อยคนไอ้พวกนี้สัตว์นรกครับพี่น้อง ไอ้ตั้งอาชีวะ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ จนถึงวันนี้ไอ้รัฐบาลชั่วยังไม่เคยคิดจะจับกุมคนหมิ่นในหลวงแม้แต่คนเดียวครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันที่ 29 นี้ ชูธงไตรรงค์ให้สูงเด่น ติดธงชาติกันทุกบ้าน ติดธงชาติทุกรถ เอาธงชาติติดตัวมาทุกคน เราจะปกป้องธงไตรรงค์เราจะปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยมือของประชาชนเองขอบคุณมากครับพี่น้องครับ